เนี่ยก็น่าเหมือนจะเป็นวัดพึ่งพัฒนาเนาะ
ใช่
ก็คือญาติโยมยังไม่ได้มาทำบุญกันมากมายก็คือว่าค่อยๆสร้างไปทำไป
ใช่ แต่
ดูอีกทีก็เหมือนวัดร้างแหละ
แต่องค์พระก็สร้างเสร็จแล้ว
ใช่ องค์พระท่านสวยงามมาก
แต่ส่วนใช่ แต่รอบๆยังไม่เสร็จ
ใช่
ก็สวยงามมากนะ
นี่ใบเสมา
พระ อืม
พระใหญ่ชัยมงคล
อืม
นี่ครับข้างบน
สร้างเมื่อพศสองพันสี่
เห็น บนเศียรท่านนกพิราบเยอะมากเนี่ยนกพิราบบินกันบานเลย
ใช่
นี่ครับ นี่โอ้โห นี่ครับ นี่ก็คือ
นี่ไงเขาเพิ่งสร้างพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก
วัดใหญ่ชัยมงคลเนาะอ๋อพศสี่หก
ใช่ ใช่
นี่ก็สร้างมาก็สี่หกห้าหก ยี่สิบกว่าปี เนาะนี่ก็คือว่าอยู่ติดแม่น้ำอยู่ติดบึงไม่ใช่แม่น้ำ
ใช่ อืม
นี่ครับผมนี่ก็ อันนี้ก็สร้างมาใหม่เนาะ นี่ครับ เดี๋ยวผมหมุนให้ดูรอบๆนะว่า นี่เป็นยังไง ก็มีกุฏิพระอยู่
อืม เขาสร้างแบบยังไม่เสร็จนะ ยังไม่เสร็จดี
ใช่ก็ดูวิวทิวทัศน์ดูการสร้างรอบนะ
อืม
ใครสนใจมาเที่ยวได้นะครับผมอยู่ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ ตำบลอิเซ
อ่า
บ้านพระหมู่สิบหมู่หนึ่ง
วัดเวฬุวัน
วัดเวฬุวัน
อืม
วัดป่าเวฬุวันช่วยกันมาเที่ยวมาอะไรมาทำบุญ
วัดป่าเวฬุวัน เออ
ถ้าพระท่านจะได้บูรณะวัดให้สวยงามเนาะ
ใช่
ก็ยังขาดทุนปัจจัยที่จะสร้างวัดอยู่
ใช่ เพราะว่านี่ก็วัดดั้งเดิมเลยอ่ะ ตั้งแต่สมัยที่เราอยู่กัน
เพิ่งจะ
ตั้งแต่เด็กๆน่ะ
ใช่
อยู่ตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยอ่ะ เนาะ ดั้งเดิม พัฒนามาเรื่อยๆ จนมาสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่นี่ สวยมาก
หลวงพ่อใหญ่ธรรมมงคล
ใช่ ใช่ หลวงพ่อใหญ่ชัยมงคล
ทำทำ
หลวงพ่อใหญ่ธรรมมงคล ใช่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกด้วยนะคะ นี่กับพระองค์ใหญ่ๆนะคะ อย่าลืมติดตาม อย่าลืมกดไลค์นะคะ สวัสดีค่ะ นี่ดูซะก่อน วัดบ้านๆก็สวยนะคะ ไม่ใช่ ทำแบบนั้นนะ เราก็ค่อยๆทำไป